รายการนี้เป็นรายการที่ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำ
ผู้ใหญ่มีของมาให้อะครับ
แนะแนะนำตัวหน่อยครับ
ฉันนะคะชื่อจูนี่นะคะ ส่วนดิฉันตี้นะคะ
รับคนมา
นี่หล่อนมาสกัดขาใช่ไหมฮะ อุ้ยชายหล่อจังเลย เดียวกันเลยกันนะ พูดกันเหรอ
อุ้ยแต่ละคน สวัสดีครับ
เฮ้ยเราอะเราอะเกวะเนี่ย
อุ้ย
ไปเรียนมาสองเดือนแล้วพี่
เฮ้ย
รับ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 มาแต่ละคนนี่เซ็งๆทั้งนั้นนะเนี่ยเออคือว่าวันนี้ครับเราจะมาแสดงสองสถานที่เอ้ยหนึ่งสถานที่เพราะมีสถานที่ของเรา แล้วก็เราจะมีเอ้ยเราจะมาแสดงสองเรื่องสั้นนะครับเชิญรับชมได้นะครับ
อุ้ยนอนนี่นี่ไปไหนเนี่ย
อุ้ยไอซี่อิตี้ แล้วพวกเธอจะไปไหนกันเนี่ย
โอ้จะไปห้างสรรพสินค้าจะไปซื้อบิกินี่
ฉันไม่อยากได้แบบบิกินี่ฉันอยากได้ทูพีซเอาแบบเอลยี่สิบหกอัมพลานะ เออนี่งั้นเดี๋ยวพวกเธอไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวฉันรอตรงนี้นะ อืมอากาศวันนี้ช่างดีจริงๆ อุ้ย เฮ้ยอยู่ห้องเกย์นะเว้ยอุ้ย อุ้ยผู้ชายหล่อจังชื่ออะไรตัวเอง
ชื่อจูเนียร์
อุ้ยจูนนี่ แล้วคนเนี้ยชื่อบิวอุ้ยบิลลี่
แต่งมาเลยวะเนี่ย
นี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
สองคนนี้เท่าไหร่
อุ้ยสองร้อยพอค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเอ้ยอุ้ยฉันมีสองตุ่มไม่อยู่เสร็จฉันละ เออพร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เอาเลยไหม
เอาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยพี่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 ทำอะไรอยู่เหรอคะ
เธอตุ๊ดอยู่น้องเอาไม่ตุ๊ดเปล่า
ไม่ใช่พี่ไปงานแฟนซีมา
พี่ไอ้สองคนแรกกับเธอจริงๆค่ะ
ป้า
อุ้ยเต้นเตะตนาพรมา อุ้ยเฮ้ยพอพอพอเดี๋ยวตาย นี่ทำไมตอนซ้อมบอกว่าให้เล่นเบาๆเล่นเบาๆเอากระทืบอย่างนี้ไม่เอามีดมาแทงเลยล่ะ
เอาดิ
เอ้ยหยุดก่อนทำอะไร
เอามีมาแข่ง
ไปชดไป
ขอไปเข้าห้องน้ำ
โอเคโอเคโอเคณที่ทำงาน อืม
มันมาในไหนวะเนี่ย ตักช้างไปอยู่ไหน
คือแสดงขนาดนี้เอามีดมาแทงเถอะ
มีมา
พอรู้ว่าประชดเอากลับขึ้นเรือ เฮ้ยพอมีดปลอม เฮ้ยอีกคนนึงไปไหนเนี่ย
พี่พี่มีเรื่อง
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่องเล่า มีเรื่องใหญ่พี่
อะไรใหญ่อะไรใหญ่
คือว่า
ยาเสียยาเสีย
ไม่ใช่ ช้างคลอดลูก
พอรู้แค่นี้มันใหญ่ตรงไหน
ช้างแล้วช้างบ้านพี่ไม่ใหญ่เหรอ
ไม่อะไรนะเอามีเรื่องอะไรมาเล่ามา
กูญาติผมอะพี่
เข้าโรงพยาบาลเหรอ
ใช่
เป็นไรอ่ะ
เป็นพยาบาลเวร
เอาจากเรื่องเถอะมีวันไหนบ้างเนี่ยที่มีสาระเนี่ย
มีพี่เที่ยวผมเจอเกย์อ่ะอุ้ยอุ้ยเกย์มันยังไม่ชายมาพี่ พี่ช่วยผมด้วยพูดกันนะ
ฉันไม่ใช่ตุ๊ดอ่ะฉันจะเตะนะ
ไม่พูดเรียกแกพี่เกย์
เฮ้ยพอแล้วได้เลยเลยลูก
นี่วันนี้รู้สึกเซ็งๆเนาะ เฮ้ยมีใครจบภาษาไทยมาบ้างเนี่ย
จบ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 
มหาวิทยาลัยอะ
ห้องบอร์ด
อุ้ยออกฟอร์ด ตรงข้ามของพี่เนี่ยเป็นคู่แข่งกับออกฟอร์ดเลย
อะไร
ออกเหล็ก
โอ้
มามามายืนต่อแถวเลยวันนี้พี่มีคำถามอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับเด็กเด็กๆเชิญครับเชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
นี่น้องน้องจากศูนย์นไทยมา
โอ้แน่นอน
จริงเปล่าไก่เห็นตีนงู
จริง จริงเออมวยต้มไก่
เพื่องูไม่มีตีน จะบีบก็ตาย
จะขายก็
จะขายก็หาสดๆสิครับเว้ย นกมีหู
ประตูมีลูกบิด
นกมีหูหนูเชิญยิ้มว้าย ชาติเสือต้องไว้ลาย
ถ้าชายต้องไว้หนวด
อืมเก่งจัง ด้วย
เนี่ยต้องคำถามนี้ ต่ออะไรเดินจากขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้
เคยได้ยินแล้วคำถามเนี่ยเต่าฟิกา
ยาว
อุ้ย
ถูกแน่ๆเต่าบินได้
ทุกไอเก๋ไอเก๋ผิดผิด
อ้าว
มันมันด่าซะเราเสียผู้ชายเลย
เต่าบินได้
อุ้ยตูดลิงไปเลยไป
เต่าไว้ลาย
อุ้ยทำเฮ้ย
เอาอะไรอ่ะ
เต่าอดทน
โอ้
เต่าอะไรเดินจากขั้วโลกใต้ไปขั้วโลกเหนือ
หยุดคำถามนี้เต่าอดทนนะ
ผิด
เต่ากระโดดได้
ผิด
อืม เต่าบินได้
ผิด
มีเต่าสองตัวอยู่ด้วยกันอีกตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่ง
นี่ผิด
เต่าอะไรอ่ะ
เต่าตัวเมื่อกี้
คำถามนี้ไม่มีใครรู้
ว่ามา
เด็กอนุบาลตอบได้ ปืนอะไรยิงคนไม่ตาย
อ๋อ เป็นอะไรวะ
ด่าน
ผิด
อ๋อเป็นอะไรวะ
ปืนไม่มีลูก ถูก แล้วปืนแล้วปืนอะไรยิงคนไม่ตาย
ปืน ปืนไม่มีลูก
ผิด ปืนมีพ่อปืนมีแม่แต่ไม่มีลูก ผิด
เอาเอาแต่ครอบครัวปืนเขาเสียเลยปืนอะไรอ่ะ
ปืนมาตะกี้
นี่นี่ไหนๆเราเฮฮาแล้วต่อไปเอาเรื่องผีดีกว่า นี่นะเมื่อปีก่อนนะฉันอะไปต่างจังหวัดมายัง ที่ที่บ้านเก่าฉันนะมันครับ น่ากลัวมากเดี๋ยวก็โดนถีบเลยนี่มันเป็นมันเป็นแบบบ้านแบบว่าถ้าเราปิดไฟใช่ไหม
อืม
ตรงตรงกลางบ้านจะจะมองไม่เห็นแต่ถ้ามองไปข้างบนจะเห็นตั้งแต่วันนั้นแหละ โอ้ ไม่เกี่ยวอะไรกันนะเนี่ย
พี่พี่ผมรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ เจ็บนก
เจอผีไม่เจอหรอกเจอนกนั่นแหละ เฮ้ยนี่แดงๆอ่ะไปไหนต่อนี่อุ้ยเป็นไงอุ้ยเป็นไงบ้าง
เฮ้ย พอออกมาเท่านั้นแหละ
เต้นตื่นเต้น
เท่านั้นแหละ พี่จะบอกว่าเท่านั้นแหละ
จะเล่าทำไมเนี่ยไม่เกี่ยวเรื่องผีตรงไหนเนี่ย
พี่พี่เชื่อไหมพ่อผมเป็นเทวดา
ไหนลองเรียกมาดูดิ
เรียกไม่ได้พี่
ทำไมอ่ะ
ติดหลังคา
โอ้ เทลูกโป่งนะไม่ใช่เทวดา
เทวดาไม่ใช่ลูกโป่ง
โอ้ไม่ต่างกันเลย นี่นี่ เอาได้คนนึงอ่ะ
ที่ไหนไม่รู้พี่
อุ้ยไอ้นี่จัมเปอร์
แน่นอน
นี่ไหนๆนั่นไม่อยู่เสร็จละนี่ ส่วนของร่างกายของเราอะไร อุ้ยตัวนั้นเอาอะไรมาเนี่ยอืมขอบคุณมาก เดี๋ยวพี่นั่งเอง ถาม นี่พี่ถามอะไรหน่อยในส่วนร่างกายของเราอะไรเหม็นที่สุด
ผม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 เก่งที่สุด
อะไร อะไร
รักแร้
โอ้ยเกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ปาก
ไม่ใช่
จมูก
เข็มเยอะนะเนี่ย
ขี้ตา
พิษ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 
อะไรอะพี่
หายปลาร้า เอาต้องหายปลาร้า
โอ้ย
นี่รู้จักกีฬาโอลิมปิกกันไหม
รู้จัก
ถ้าเราจะสมัครเล่นกีฬาเราจะสมัครเล่นกีฬาอะไร
โอลิมปิก
โอ้ยเกี่ยวอะไรเนี่ยโอลิมปิกอะ อะไรนะของใหม่เน้นเน้นเน้น
เทเบิลเทนนิส
ได้เห็นมันเห็นพูดแล้วอยากฆ่าตัวตาย มั่วเลย ถ้าเราจะสมัครเล่นเราต้องสมัครเล่นกีฬามวยสากล
ทำไมอะพี่
มวยสากลสมัครเล่น
ไม่มีปืนสมัครเล่นเลย
ขอโทษแล้วนะครับพี่ ไหนๆอ่ะบูธสุดท้ายของเราแล้วเห็นเก้าอี้ไหม พี่จะขึ้นหรือพี่จะลง
ลง ลง ขึ้น
ลงขึ้น
ขึ้น
สาม
พี่พี่ขาดคนนึง
ขาดใคร
พี่เองอ่ะ
โอ้โหไม่เกี่ยว ต่อไปพี่ขอพี่จะขึ้นหรือพี่จะลง
พี่จะขึ้น ลงลงลง ลง
พี่ขึ้นครับวายมาดิครับเรียงตัวเลยครับหนึ่ง ไม่เกี่ยวไป หยุดอะไร
เมื่อกี้พี่จะขึ้นใช่ไหมแล้วพี่ลงมาทำไม
อ่า อุ้ย พี่ขอโทษ
โอ๊ย
พอเลยนี่กลุ่มรับเพียงเท่านี้แต่ว่าพี่ไอซ์อยากจะฝากอะไรเล็กๆน้อยๆครับแต่พี่ครับเอาเล็ก
ก็ ไหนๆก็ไม่มีสุดท้ายแล้ว ที่พี่จะแสดง
ถ้าถ้าพวกน้องเห็นพี่ปีหน้าก็แสดงว่าพวกพี่สอบตกแล้วละครับ แล้วคงได้ซ้ำชั้น
จะมี การเต้นติดตัวเป็นอาวุธติดกายเอาไว้ใช้ในยามยาก หนึ่งสองสาม โอ้โหโอ้โหไปแล้ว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 โอ้โหไปแล้ว
โอ้
ไม่เคยรู้จัก
โหพี่ไขมันหมดตัวเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับ